เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นที่สวนสัตว์เอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งย่านคลองสามวา เมื่อมีสิงโต 4-5 ตัวกำลังรุมขย้ำเจ้าหน้าที่ โดยมีรถคันหนึ่งเปิดประตูทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ ท่ามกลางนักท่องเที่ยวและผู้เห็นเหตุการณ์ที่พยายามบีบแตรไล่สิงโต แต่สิงโตไม่มีทีท่าที่จะตอบสนอง ซึ่งจุดเกิดเหตุครับเป็นส่วนจัดแสดงสิงโต ซึ่งด้านในเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สามารถให้นักท่องเที่ยวสามารถขับรถเข้าออกได้ แต่มีป้ายกำชับชัดเจนนะครับว่าห้ามเปิดกระจกรถ ห้ามลงจากรถ โดยจะมีรถและเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์คอยดูแลความปลอดภัย ซึ่งผู้กำกับสน.คณะยาวเปิดเผยว่า จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์รายนี้ได้ลงไปให้อาหารโดยที่ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎ ทำให้ถูกสิงโตรุมทำร้าย ตามรายงานบอกว่าเจ้าหน้าที่คนนี้ได้ลงจากรถแล้วหันหลัง จากนั้นสิงโตที่อยู่ห่างไปประมาณ 10 เมตร มาทางด้านหลังของเจ้าหน้าที่ ก่อนจะตะครุบทางด้านหลังแล้วลากไปกับพื้น จากนั้นก็เกิดการรุมขย้ำต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ